สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคู่ทุกคนนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันนี่คือเก่านะครับ กินข้าวแลงนำกันนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้นะครับ ก่อนที่กินข้าวแลงก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สักก่อนนะครับ นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับถ้าถูกใจก็ได้นะครับ ช่อง YouTube นะครับแสวงรถเกี่ยวข้าวนะครับแสวงรถเกี่ยวข้าวเบิ่งในช่อง YouTube นะพี่น้องนะครับ สำหรับแสวงรถเกี่ยวข้าวพารวยนะครับเบิ่งในเพจนะครับสำหรับผู้ ติดตามหวยฮานอย หวยรัฐบาลไทยหวยลาวนะครับ มีให้พี่น้องได้เสี่ยงโชคกัน ทุกมือทุกทุกงวดนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวแลงนะครับ นะครับ กินข้าวแลง อ่อมน่องงัวครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ว่ามันสิแซ่บยุ่นแล้วอ่อมน่องงัวก็ได้นะครับ โอ้ยลืมช้อนลืมบ่วงมาจนว่ามันสิได้เอาอันนี้ตักกินบ่เนาะฮะนี่นะครับบ่เป็นหยังนะครับ อ่อมน่องงัวนะครับแล้วก็มีหม่ำเนื้อนำ นะครับซื้อหม่ำเนื้อมาแต่ตลาด กินกับข้าวเหนียวเฮานี่แหละนะครับข้าวเหนียวกำลังนึ่งร้อนๆมาว่างหั่นละเอ้า รู้สึกว่าหิวข้าวขึ้นมาอีกแล้วก็ กินทนๆนะครับบ่มีหยังหลายดอกนะครับบ่ได้แปลกบ่ได้หยังนะครับกินธรรมดาบ้านเฮานี่แหละ อืม จ้ำแจ่วกันมีแจ่วนำนี่พี่น้อง <laughs> อ่อมน่องงัวครับ ซื้อน่องงัวมาจากตลาด นะครับ โอ้ยังร้อนๆอยู่ นะครับเฮ็ดแล้วใหม่ๆ นี่หม่ำเนื้อครับ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง เอาแต่พี่นี่แหละ น้องงัวครับอ่อมน้องงัว โอ้บ่แซ่บอ่อมน้องงัวให้จักส่วนเลย ผักหลายครับ หลายซุมื้อ นี่ผักกินกินผักหลายๆนะครับ หม่ำเนื้อครับ อืมไข่สา ไข่สาหนองงัวครับ ไข่สาครับ หน่วยใหญ่ๆ มันบ่แซ่บน้องงัวก็จะสิแซ่บหยังล่ะ โอ้ยปวดเอ็นข้อ อืม มีหม่ำเนื้อบ่ หม่ำเนื้อก็บักพริกหน่อย โอ้เผ็ด กินไปกินมาเผ็ด ยำบักพริกเสร็จแล้วมั้ง อืม อมหนึ่งว่ะ อืมหลายเติบอืม กินผู้เดียวจะบ่เบิด ซื้อมากิโลหนึ่ง แซ่บ เริ่มสิอิ่มแล้วพี่น้องครับ พอดีแล้ว อืม หม่ำ หม่ำเนื้อกับอ่อมน้องงัว กินหลายอย่างหมด <laughs> แซ่บ หม่ำกินกับกระเทียมกับพริก แซ่บ บ่ ขึ้นดังไหมบ่พริก นะครับ <coughs> แซ่บหลายมื้อ อ่อมน้องงัว <laughs> กับหม่ำ ฝากพี่น้องกดติดตาม นำแน่นะครับพี่น้อง แสวงรถเกี่ยวข้าวนะครับในช่อง YouTube นะครับ ช่องแสวงรถเกี่ยวข้าวนะครับ ช่อง YouTube แล้วก็ ผู้ใดข้อหวยรายวันนะครับให้เบิ่งในเพจนะครับในเพจแสวงรถเกี่ยวข้าวพารวยนะครับ มีหวยฮานอยให้ทุกมื้อนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ติดตามทุกคนทุกคนนะครับสำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ กินข้าวอิ่มแล้ว <laughs> อ่อมน้องงัว กับ ย่างหม่ำนะครับย่างหม่ำเนื้อนะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคน นะครับมื้อนี้ก็ได้สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ